อ่ะสวัสดีครับผม โอ้ เล็กพริกขี้หนูฮะ คูโบต้า บี ยี่สิบเอ็ดศูนย์สี่ เอส ตัวยี่สิบเอ็ดแรงน้ำหนักเบา อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับ โอ้เขาบอกว่าคันใหญ่ไม่มีมีแต่คันเล็กฮะ มาไถนา มาก็ผ่านพวน ใบยี่สิบนิ้ว ห้าใบครับผม <laughs> ว้าว เป็นเครื่องสองสูบนะครับท่านผู้ชม เป็นยี่สิบเอ็ดแรงฮะ น้ำหนักราวๆประมาณไม่ถึงตันครับ ฮะ
มันเป็นปุ๋ยจะได้ไปอ่ะ
อ่า เดี๋ยวจะไถให้เบิ้งมา <laughs> นี่ครับมางานไถ อุ้ยไถได้ครับท่านผู้ชม ตามกำลังฮะ โอ้ น้องบีเฮ้ยซีแล้ว ลุยงานไถไม่แพ้รถใหญ่แน่นอนครับ ก็ไถได้เหมือนกัน สำหรับรุ่นน้องบีนี่ส่วนมากเขาจะเอาเข้าร่องอ้อยครับ เข้าป่าอ้อย แต่ก็ ป่าอ้อยไม่มีให้เข้าเลยยังมาไถครับ <laughs> ป่า สุดจัดเลยฮะตามกำลังครับน้ำหนักเขาเบา เจอขี้โคลนแบบนี้ก็ลื่นเป็นธรรมดาฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คูโบต้าบีสิบเอ็ดครับน้องบี รีวิวให้ชัดเลยลุยได้ทุกงานฮะ นี่ถ่ายได้ลึกเหมือนกันนะครับ <laughs> รอบเครื่องอยู่ราวๆพันแปดพันเก้าครับ เจอดินเปียกแล้วงานนี้ ดุดันไม่เกรงใจใคร ดูล้อหน้าเล็กนิดเดียวครับ นี่อ่ะเป็นไหน สุดยอดเลยครับ <laughs> ลุงเขาบอกว่ารถใหญ่ไม่มีครับมีแต่รถเล็ก เลยจัดรถเล็กมา แหมไถแกไถเสร็จไปแล้วนะฝั่งนู้นครับ อันนี้ไม่ได้รับจ้างครับน่าจะเป็นของเจ้าของนะครับผม แต่ผมเสียวอย่างเดียวเสียวคว่ำฮะคว่ำง่ายนะครับน้องบี
เยี่ยมโคตร
ฮะ
ผมมีเวลามาไถ
<laughs> ผมมีเวลามาไถ ถ้าไถแห้งผมว่าโอเคฮะ ไถเปียกๆก็จะลำบากหน่อยครับ ผ่านพวนผ่านห้า ฮึบนี่ ไถว่าไถไม่ได้ฮะไถได้เหมือนกัน ไถไม่แพ้รถใหญ่เลยครับ แต่ก็น้ำหนักเขาเบาเนาะก็ จะไปช้าหน่อยไม่เหมือนรถใหญ่ฮะ เขาเหมาะสำหรับเข้าป่าอ้อยเข้าร่องมันนะครับ งานไถก็ถามว่าเหมาะไหมก็ ก็พอไปได้ฮะ สำหรับน้องบี <laughs> พี่ดอกเอ้ย น้ำหนักตันถึงตันไหมสำหรับน้องบีครับ ผมว่าเราๆน่าจะน่าจะไม่ถึงนะ โอ้สู้ชีวิตมากครับ ว่าไถนี่เป็นไดครับร้อยกี่ไถ จะจมล้อหน้าก็มองไม่เห็นฮะ <laughs> อู้
มันคิด
อู้ติดผาแล้ว น้ำหนักตัวเขากิโลนี่
ฮะ
ถึงตันไหม
อะไร หกร้อยกว่า
หกร้อยกิโล อ๋อ
มันเป็นผานเก่าของรถพี่เขาไง
อ๋อ
แล้วมันไม่มีไอ้ตัวตัวที่ว่า
อ่าตัวตัวเออที่จริงมันต้องมีตัวแซะดินตรงนี้เนาะ
พี่ซื้อผานสี่มา มันเป็นผานของ ถ้าไถดินแห้งมันเหมาะมึง
ครับ
ฝนมันตกชุ่มเกินมัน
เออฝนตกมันเปียกถ้าแห้งๆนี่ก็ถ่ายง่ายอยู่เนาะ
มันเปียกเกิน มันมันต้องแห้งก่อน
ครับ
พี่ไม่มีเวลาไง
ไม่มีเวลา
ถ้าเป็นดินทรายไถน่าง่ายอยู่
ครับ นี่ครับน้ำหนักหกร้อยกิโล ไม่มีตัวแซะดินครับผาน ก็เลยติดเป็นม้วนนะ แต่ผมก็ยอมใจพี่เขามากเลยนะ สู้ชีวิตมาก <laughs> ดี เขาว่า ไม่ค่อยมีเวลาไถครับ ถ้าเป็นไถนาดินทรายนี่จะไถได้ไง
ฝั่งนู้นเป็นดินทรายมันขายง่ายกว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นจอมปลวก
ครับ นี่ <laughs> เล็กพริกขี้หนูครับ ไถนา โอ้โห เออ ใครว่าไถไม่ได้ครับ ไถได้เหมือนกัน อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ